สวัสดีครับพบกับครูพิมดในเพจ CapMod Tutor นะครับแล้วก็ช่อง YouTube CapMod Channel นะครับ วันนี้ก็ พอดีกำลังจะสอนนะครับกำลังจะสอน น้องๆคลาส ในสิบตำรวจด้วย ในสิบทหารบกด้วยช่างฝีมือด้วยนะครับก็วันนี้เป็นคลาสรวมนะครับในวิชา สังคมศาสตร์นะครับ ก็เลย ไปดู scope นะครับไปดู scope ของข้อสอบ ก็จะมี สังคมทั่วไปนะครับ ศาสตร์พระราชานะครับ จิตอาสา อาเซียนอะไรเงี้ยนะครับที่แบบ คลุมกันอยู่นะครับในโรงเรียนทหารตำรวจนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาบอกเทคนิคนะครับไม่เชิงเทคนิคหรอกแต่ว่า เป็นในความที่พี่มดเป็นครูสอนส่วนมากก็จะเป็นสอนคณิตศาสตร์ฟิสิกส์อะไรเงี้ยนะครับแต่ที่นี้ก็เลยแบบ พอดี คุณครูสังคมเขาติดภารกิจนะครับพี่ก็เลยมาสอนหลายคาบแล้วนะครับก็เลยรู้สึกว่ารู้สึกชอบนะครับรู้สึกชอบในวิชาสังคมเหมือนกับมันได้ดูประวัติศาสตร์ได้ดูโลกกว้างอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็เลยจะมาบอกเทคนิค การอ่านหนังสือนะครับการอ่านหนังสือวิชาการเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่2อย่างนะครับก็คือด้านคำนวณความเข้าใจกับความจำนะครับ ภาษาอังกฤษพี่ไม่ขอพูดถึงนะเพราะว่าพี่พยายามมาอายุขนาดนี้แล้วยังไม่เก่งนะครับ ก็ภาษาอังกฤษก็ตัดไปก่อนนะครับก็คือเอาซอสจริงๆอ่ะต้องเอาซอสจริงๆนะครับภาษาอังกฤษ ทีนี้พูดถึงอาจจะเป็นวิชาสังคมภาษาไทยอะไรเงี้ยนะครับ คือมันเป็นวิชาที่อ่านเสร็จแล้วเราต้องจำมันแล้วก็ต้อง remind เดี๋ยวนั้นว่าเราได้อะไรจากเรื่องที่อ่านจากเรื่องที่เรียนนะครับ แล้วก็ก่อนนอนก็อาจจะนึกถึงมันนะครับนึกถึงมันแล้วก็ตื่นนอนก่อนตื่นนอนก็นึกถึงมันหน่อยนะเหมือนบทสวดมนต์นะครับแต่พวกนี้นะครับเคยเป็นเทคนิคที่ใช้ตอนตั้งแต่ประถมมัธยมนะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะครับในวิชาการท่องจำนะครับไม่ว่าจะเป็นสังคมภาษาไทยอะไรเงี้ยนะครับส่วนภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะต้องมีการใช้เนาะแต่ความจำมันก็มีความสำคัญนะไม่ว่าจะเป็น vocab คำศัพท์อะไรต่างๆนะครับก็สำคัญนะครับส่วนพวกคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ฟิสิกส์อะไรเงี้ยมันคือการจำสูตรมันคือความเข้าใจมันคือการพลิกแพลงแก้ปัญหาในเดี๋ยวนั้นอะไรเงี้ยนะครับมันก็เป็นศาสตร์ของวิชาความรู้ที่รวมๆกันนะครับ สรุปแล้วคลิปวันนี้ก็คืออยากจะให้นะครับหลังจากที่เราอ่านหนังสือเสร็จเรียนเสร็จก็ให้เรา remind ตัวเองก่อนนอนนะครับว่าเราได้เรียนอะไรไปทำอะไรไปนะครับไม่งั้นก็จดใส่ Post-it ปิดไว้ตามฝาบ้านก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคการเตรียมตัวเนาะนะครับก็เดี๋ยว 2 ทุ่มครึ่งเดี๋ยวต้องสอนแล้วนะครับก็โอเคนะครับขอขอบคุณแม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube แล้วก็ช่อง TikTok ของพี่มดไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมเข้ามาเรียนกันเยอะๆนะครับมีราคาพิเศษนะครับสำหรับใน10ตำรวจระยะยาวเลยนะครับ 3-4 เดือนเลยนะครับราคาเดียวนะครับ 2,690 บาทพร้อมตำราเลยนะครับสวัสดีครับ